เป็นไรเดอร์ส่งชาไข่มุก ไป หนักแล้วไปมันได้กันอยู่อะมันได้กันอยู่ข้างในอะ
คนท้อง คนท้องเขากินไม่ได้นะ
มันเอากินไม่ได้ก็ได้อยู่ได้เงียบเงียบเงียบ
เลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกยัง
เลิกแล้ว
อะไร
ไปไป
อ่ะชานมไข่มุกมาส่งค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้โหซื้อมาให้ผมตั้งหกแก้ว
กินคนเดียวหมดเลยไหมคะ
โอ้โหมีมาเสิร์ฟถึงที่
โบ๊ทโบ๊ทมายืนจับไฟพี่หน่อยโบ๊ท
อยู่ไหนกันเนี่ย
เร็วโบอสเร็วบอสเอานมมาฝาก
อ่ะ
เอา
ชานมไข่มุกค่ะ
จะได้ตื่น
ซื้อชามาส่ง
กับรู้ใจ
ยังครับรู้ใจเอ้ยเอาหลอดไปด้วยลืมให้หลอด
มันกินยังไงเนี่ย
เออ sorry ฮะ
ไอ้น็อตอ่ะ
กินไหมคะ
รสอะไรล่ะ
อ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
มันเป็นจริงจังว่ะ
ลืมซื้อให้น็อตอ่ะ
ไม่เป็นไรผมก็ไม่กินหรอก ผมไม่ได้ค่อยอยากกินเท่าไหร่หรอก
ผมก็อยากกิน มันเอาไปอย่างเร็วเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
แต่อยากกินไอติมมากกว่าครับ
อ่ะให้มันดิไหม
เราเล่น
กล้ากินแล้ว
น็อตกล้ากินปะล่ะ ตากลมมาด้วยนะเนี่ย พี่นั่งมอไซค์มา
เข้ามาใส่กันมาอย่างไร
เงียบนะ
โอเคครับ โอเคครับ โอเคงั้นเราขอตัวบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย